ดูเรื่องนี้แล้วผมไม่รู้จะเอาใจช่วยใครดีเลย ลุงคนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาทุกวันสุดท้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรหาเป็นลูกตัวเองคุณยายคนนี้นอนป่วยติดเตียงรอวันลูกถอดเครื่องช่วยหายใจและคุณครูวัยเกษียณคนนี้ก็อยู่บ้านเพียงลำพังโจรก็จ้องจะหาทางงัดบ้านนี่คือภาพยนตร์ที่ดูแล้วจะทำให้เราเข้าใจผู้สูงอายุมากขึ้นครับเล่าเรื่องราวของผู้สูงอายุสามคนในชุมชนเดียวกันที่แต่ละคนล้วนประสบปัญหาในช่วงบั้นปลายชีวิตที่แตกต่างกันฮะเริ่มจากคุณลุงเจ้าของร้านถ่ายรูปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาทุกวันแต่ก็เอาตัวรอดได้ตลอดจนวันหนึ่งลุงได้เปิดบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็มีสายโทรเข้ามาหาลุงลุงก็คุยไปคุยมาสาวคอลเซ็นเตอร์ก็ได้รู้ความจริงว่ากำลังคุยกับพ่อตัวเองอยู่และกำลังจะหลอกให้โอนเงินด้วยเธอก็พยายามหาทางช่วยพ่อไม่ให้โดนหลอกแต่ก็โดนคุมอยู่พูดอะไรมากไม่ได้ทั้งเศร้าทั้งลุ้นตัดมาที่คุณยายป่วยติดเตียงในระดับขั้นที่หายใจเองไม่ได้แล้วต้องเจาะคอใช้เครื่องช่วยหายใจแต่ในใจจริงๆแกอยากถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วครับลูกกลับไม่ยอมอยากรักษาดูแลแม่ต่อไม่นานลูกเริ่มคิดได้ว่าเอาไงดีหรือควรต้องปล่อยแม่ไปเป็นการตัดสินใจที่ลำบากใจมากถ้าเป็นคุณล่ะคุณจะเลือกทางไหนส่วนคนสุดท้ายคุณครูวัยเกษียณอยู่บ้านเพียงลำพังอย่างหวาดระแวงเพราะกลัวจะมีใครมางัดบ้านแม้แต่ช่างที่มาติดกล้องวงจรปิดให้ครูยังไม่ไว้ใจเลยวันหนึ่งครูได้เจอเข้ากับศิษย์เก่าที่กลายเป็นหัวขโมยครับเลยเกลี้ยกล่อมให้เลิกเป็นหัวขโมยและให้ไปสมัครเรียนมหาลัยอันตรายก็ใกล้จะเข้ามาในบ้านความสำเร็จของลูกศิษย์ก็อยากเห็นนี่คือตัวอย่างของสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญในช่วงบั้นปลายของชีวิตครับและมันยิ่งน่าเศร้ากว่าเดิมถ้าต้องอยู่โดยไม่เหลือใครชวนพ่อแม่มาดูเรื่องนี้กันได้นะครับบทสรุปของแต่ละคนจะเป็นยังไงลองไปติดตามดูกันภาพยนตร์เรื่องทอผู้เฒ่า The Last Light รับชมได้ทางแอปวิภาครับและทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์สารคดีจากทั่วโลกในแอปวิภาดูฟรีหมดเลยฟรีแบบไม่มีโฆษณาด้วยใครได้ดูเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ